นี่คือห้วยน้ำรินฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงไก่ขนาดเล็ก ที่ตั้งอยู่ตำบลหนองหนาม อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่เข้าร่วมโครงการกลไกพัฒนาที่สะอาด หรือเรียกว่า ซี ดี เอ็ม โดยการสนับสนุนจากสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงาน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดระบบการบำบัดน้ำเสีย โดยเฉพาะมูลสัตว์ที่มักจะเป็นปัญหาสำคัญ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งมลพิษทางอากาศ น้ำเสีย หรือดินเสื่อมสภาพจนมักจะเกิดข้อขัดแย้งระหว่างฟาร์มกับชุมชน ทำให้ฟาร์มหลายแห่งไม่สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้ การปรับเปลี่ยนระบบการดูแล การชะล้างสิ่งปฏิกูลมูลสัตว์อย่างเป็นระบบ สามารถแยกกากและน้ำ นำมารวมในบ่อหมัก ที่มีลักษณะคล้ายบอลลูน จนกลายเป็นก๊าซชีวภาพนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้
สิ่งที่เราได้นะวันนี้ก็คือหนึ่งเครื่องปั่นไฟ อย่างน้อยการปั่นไฟของเราเนี่ยเราปั่นไฟประหยัดไปประมาณเดือนหนึ่งประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ นอกจากเครื่องปั่นไฟแล้วเราได้แก๊สไปในการหุงต้ม วันนี้เราอยู่ร่วมชุมชน เพราะว่าเราส่งไปให้ชุมชนเนี่ย ห้าสิบสาม ครัวเรือน โดยที่บ่ได้คิดสตางค์อย่างสักบาทเลย
และนี่ก็คือท่อส่งก๊าซชีวภาพที่เชื่อมต่อจากห้วยน้ำรินฟาร์ม แยกไปตามบ้านต่างๆในชุมชนห้วยน้ำริน เพื่อใช้ในการประกอบอาหาร โดยบริหารจัดการดูแลระบบการส่งก๊าซกันเองในชุมชน เพื่อความสะดวกปลอดภัย ซึ่งชาวบ้านในชุมชนห้วยน้ำรินแห่งนี้ ล้วนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าก๊าซชีวภาพที่ได้จากมูลของสัตว์ ไม่ได้ด้อยคุณภาพไปกว่าก๊าซที่ซื้อตามร้านจำหน่ายทั่วไปเลย ทั้งยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกด้วย
ก็ดีใจจัดหนักอะเนาะ มัน มันแบบว่า อย่างยายสมัยเนาะ จะโลนหาอย่างบ่ได้อะมัน เฒ่าแล้วอะมันมีนี่แล้วก็มันก็ง่าย
ก็โต ประหยัดดีขนาด ประหยัดได้ไหวสตังค์กุเตียนี่มันเดือนละ เอ่อเจ็ดวันหนึ่งก็เออสามเจ็ดวันก็ ถังเจ็ดวันถังเนี่ยกะ แล้วเดี๋ยวนี้ตังใจแก๊สนี่ก็สบายละไม่ได้แค่ไม่ได้เสี่ยงอะเนาะ
ปัจจุบันระบบ ซี ดี เอ็ม เริ่มแพร่หลาย รวมถึงฟาร์มเลี้ยงหมูขนาดใหญ่ที่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากจะช่วยเรื่องการทำงานได้สะดวกและง่ายขึ้น ยังช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าได้มากถึงเดือนละ สามแสน บาท นับเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือของหน่วยงานภาคเอกชนและประชาชน ที่ตื่นตัวรับผิดชอบต่อสังคม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นทุกวัน ชัยวัฒน์สนมฉ่ำถ่ายภาพ ชุลิกร ดิรพัฒน์รายงาน